ค่ะเก็บผักนะคะตกปลานะคะโอ้ย ร้อนนะคะ ผักเก็บผัก <laughs> เฮ้ยเก็บผักเก็บผัก เก็บผัก มันแก่หมดแล้วเนาะ วันนั้นยังอ่อนอยู่นานแล้วหลายวันแล้วไม่มานะคะไม่มาหลายวันมากแล้ว อุ้ย เก็บผัก ตกปลา อุ้ยแสงตะวันแสงตะวันนะคะแสงตะวันนะคะ อ่องอำไพ แสงตะวัน แดดร้อนมากเลยกลางวันอุ้ยมันมีปลานั่นด้วยนะเอ๊ะมันที่เลี่ยมๆเนาะ หรือว่ามันอยู่อย่างนี้ไหมมันอยู่ตรงนี้ไหม ควายหรือว่าอะไรนี่ มันเลี่ยมเลี่ยม มันมีปลามันด้วยนะ ตาภาพน้ำนะคะ หน้านั้นเราเห็นปลาตะภาพน้ำด้วยนะกระโดดอะ หน้าหน้าที่น้ำเยอะ อ้าวข้างล่างก็มีน้ำว้าวมีปลามีน้ำ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ลูกบอกไว้ให้วัวให้ควายกินน้ำไม่สูบขึ้นสวนแล้วว่านั่น ผักมะม่วงยอดมะม่วงโอ้ยใบสักร่วงร่วงหมดเลย เก็บจำไว้แล้วเนาะค่ะเก็บยอไว้บนแล้ว กระท้อนก็เริ่ม เป็นดอก โอ้ ตรงนี้จะมีเห็ดแล้ว เราไม่เผาด้านล่างมันนะให้มันเป็นเห็ด ให้มันเป็นเห็ดออก เอาไม้ไม้ เอาหน่อไปแกงเกะหน่อค่ะ ไปแกงที่บ้าน ไปแกงที่บ้านเอาไปต้มที่บ้านเดี๋ยวคราวนี้ก็ไปแกงก็เอามาแกง รดน้ำหน่อไว้ ไปแกงปลา แกงปลาแกงปลา อ้าว เห็นต้นไม้นู่นคุณย่า หัวเราะใส่ลูก เหนื่อย ร้อนแล้ว เอ้ย ได้ผักต้นเดียวเจอสามสองต้นอ้าวร้อน ร้อนเหลือเกิน ร้อนที่สุดร้อนที่สุด เอ้านกมาเต็มเลย ห้องครัว ร้อนที่สุดร้อนที่สุดร้อนที่สุด ร้อนในซอย หาน้ำเย็นกินก่อนอ้าวไม่มีแล้วน้ำ ชาร์จแบต ไว้ชาร์จแบตเตอรี่ไว้ หาน้ำเย็นกินก่อน ร้อนมากเลย มีไหม มีน้ำของลูกไหม น้ำแข็งน้ำแข็งเออน้ำแข็งนู่นเลย ไม่มี อันนี้น้ำไม่เป็นไร หาน้ำเย็นใส่ก่อน เอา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 มีน้ำนี้